สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Love Rise นะคะ เรามาเล่น Pick a Deck กันจ้าสำหรับหัวข้อ Pick a Deck ในวันนี้ก็คือนะคะ เรื่องราวระหว่างเราและเขาจะจบลงอย่างไรนะคะโดยวันนี้นารามีไพ่อยู่เลือกสามกองสามสำรับด้วยกันนะจ๊ะสำรับแรกเป็นน้องเกี๊ยวซ่าจ้าสำรับที่สองเป็นน้องข้าวหน้าไข่ข้นนะคะ และสำรับที่สามเป็นน้องขนมจีบจ้า เพื่อนๆจะ stop วิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยกลับมาเลือกกองไพ่นะคะ หรือหลับตาสักครู่หนึ่งนะคะแล้วค่อยลืมตาขึ้นมา ดึงดูดไพ่กองไหนก็คิดซะว่าไพ่กองนั้นเป็นผลการทำนายของคุณนะจ๊ะ ต้องบอกว่าการอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะตรงกับคุณทุกเรื่อง ตรงกับคุณบางเรื่อง เรื่องราวอาจจะสลับกันได้หรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรับชมรับฟังแบบมีวิจารณญาณเนาะ อะไรที่เป็นพลังงานดีๆรับไปเลยเต็มที่จ้า อะไรที่เป็นพลังงานลบๆทิ้งมันไว้ที่นี่อย่าเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปโหลดให้ใหม่แบบนี้อยู่เป็นประจำทุกอาทิตย์เลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เลือกกองไพ่ได้แล้วเราไปฟังผลการทำนายกันเลยจ้า เรามาฟังผลการทำนายของชาวกองเกี๊ยวซ่ากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวนาราขอจับ Energy Story ระหว่างคุณและเขาคนนั้นก่อนนะคะ ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างไรนะคะ อือฮึ อืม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  Story ใต้สำรับเป็น Four of Wands Energy ชาวกองนี้นาราว่าที่ผ่านมานะ น่าจะ อ่า บางคนอาจจะมั่นหมายกันแล้ว บางคนอาจจะแต่งงานกันแล้ว หรือบางคนอยู่กันฉันสามีภรรยาไปแล้วนะ แต่ว่านะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามากระทบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา มันทำให้เกิดสภาวะเบื่อหน่าย เกิดสภาวะที่เรียกได้ว่าเครียดกังวลนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ นาราว่าสถานการณ์ที่ทำให้ความรักของคุณระหว่างเขาและ คุณและเขาคนนั้นนะคะ มีปัญหากันน่าจะเป็นในเรื่องของการที่ การเติมเต็มความรู้สึกของกันและกันมันไม่เหมือนเดิม หรือเป็นเรื่องของการที่การที่ไม่ได้รับไม่ได้รับการเอาใจใส่เท่าเท่าที่ควร บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคนรักของคุณปล่อยปละละเลยคุณนะคะ ไม่ได้ดูแลไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจนะ ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ว่าคุณจะกินอยู่ยังไง ว่าคุณจะเป็นอะไรยังไงก็ได้ หรือบางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่ามีปัญหาในด้านของการเงินเข้ามาเนาะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันสั่นคลอน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ด้วยกันมาดีแล้วแหละ แต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย ไม่รู้ไปทำอะไรนะ แล้วทำให้เหมือนสร้างปัญหาให้คุณอยู่เรื่อยๆเนี่ย สร้างปัญหามาให้คุณลำบากใจ สร้างปัญหาให้คุณกังวลใจอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่านารามองว่าน่าจะเป็นลักษณะของหนึ่ง การไม่รับการจัดใส่ที่นาราบอกนะคะ การที่ไม่ได้รับการให้ความรักเท่า การได้รับความรักที่เรียกได้ว่าคุณสมควรจะได้รับแต่เขาไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนั้นเลย หรือเป็นการที่เขาไปสร้างปัญหาก่อร่างสร้างหนี้สร้างสิน หรือการที่นะคะมีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามาเลยทำให้คุณและเขาเนี่ยนะคะมีปัญหากันนะคะที่รัก อืม ทีนี้จับสตอรี่ได้ละ ทีนี้นาราขอดู energy ฝั่งคุณหน่อย energy ฝั่งคุณเป็นไงบ้าง อุ๊ปส์ ฝั่งคุณน่าจะเป็นผู้นำครอบครัวเลยแหละ เป็นคนที่ดูแลครอบครัวหรือ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นแค่คุณนี่แหละ คอยดูแลใส่ใจคนในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือเป็นเรื่องของบุตรบริวารหรือว่าลูกของเรานะคะ ครอบครัวของเรา มีแต่คุณนะที่คอยดูแลเอาใจใส่ เพราะว่านารามองว่าคุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าทำงานเก่งเลยแหละนะ อืม แล้วทีนี้เนี่ยนารามองว่ามันมีไพ่สัญลักษณ์ของการเป็นเนื้อคู่เข้ามาเนาะ The Lover เนี่ยแสดงว่าคุณและเขาเนี่ยมันชัดเจนมากว่าอยู่กันเป็นฉันครอบครัว ฉันสามีภรรยานะคะ อืม ถึงแม้ว่าไม่ได้แต่งงานกันก็ใช้ชีวิตเหมือนคนที่เป็น เอ่อ อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ที่ผ่านมาคุณต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวคุณเองนะ คอยที่จะติดต่อประสานงานหรือแก้ปัญหาต่างๆนานาด้วยตัวคุณเองนะ อืม คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ ชาวกองนี้เนาะ ทีนี้นาราขอรู้สตอรี่ของฝั่งเขาหน่อย นะคะ สตอรี่ของฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นคนฉลาดนะชาวกองเนี่ย คุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมาก ฝั่งเขาโอ้โห รู้สึกว่า เหมือนกับ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องเลือกและต้องตัดสินใจ แล้วตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าเสียอกเสียใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ หรือสิ่งที่เขากระทำก็ได้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าไม่รู้เขาจะทำยังไงนะคะ เหมือนคุณมีอะไรสักอย่างหนึ่งพูดอะไรกับเขาไป แล้วทำให้เขาว่าไม่ได้นะ เธอต้องเลือก เธอจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ เธอจะเอายังไงกับการที่เป็นครอบครัวแบบนี้ คุณอาจจะมีการพูดและการได้สื่อสารออกไปแบบนั้นนะ แล้วทีเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่รู้เขาจะเลือกทางไหนนะ มันไม่มีทางเลือกให้เขานะคะ มันมีทางเลือกสองทางเลือกคนสองคนหนทางสองหนทางเข้ามา แต่ทีเนี้ยเขาอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าแบกรับภาระในสิ่งที่เขาก่อไว้หนักมากๆเนาะ ซึ่งตอนเนี้ย เขามีความรู้สึกว่าอยากปลดปล่อยตัวเองออกมาแล้วนะ จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่ปลดปล่อยไม่ได้ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างกักขังเขาอยู่หน่วงเหนี่ยวเขาอยู่นะคะ แล้วตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าเครียดมากๆนะคะ รู้สึกเสียดายนะคะ สิ่งที่เขาได้ทำไปรู้สึกเสียใจในกับอดีตที่ผ่านมานะ อืม ซึ่งเขาก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงกับสถานสถานการณ์ตอนนี้นะ นาราว่าฝั่งเขาคือค่อนข้างหนักและหน่วงมากๆนะ สถานการณ์ของเขาเนาะ แต่ของคุณดีมากนะ ฝั่งของคุณดีมากเลย ทีนี้ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เสียใจ อยากได้รับโอกาส อืม เขาคิดไม่ตกเลยแหละ เรียกได้ว่านั่งคิดนอนคิด ตีลังกาคิดเอา เอาเท้าก่ายหน้าผากคิดเลยอะนะ คือเครียดมาก เสียใจมาก มันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามัน มันกระทบกระเทือนจิตใจเขามากและเจ็บมากๆเลยอะ แล้วตอนนี้สิ่งที่เขาคิดอยู่ว่าเขาไม่น่าทำเลยอะ เขาไม่น่าทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจคุณหรือทำร้ายครอบครัวของเขา และทีนี้เนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะหยุดนิ่งหยุดคิดว่าจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้ดี เขาจะแก้ปัญหาอย่างไร ซึ่งเขาอยากได้รับโอกาส อยากได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อืม อยากกลับมาเป็นครอบครัวนะ อยากกลับมาอยู่ในลักษณะที่เรียกได้ว่ามีความรักความสุขความสมหวังเหมือนเดิม เพราะเขามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ อ่า ใส่ใจดูแลเขาและรักเขาจริงและอ่อนโยนต่อเขาเนี่ยคือคุณนะคะ อืม นะ ทีนี้ น่ารักขอดูหน่อย แล้วสตอรี่ระหว่างคุณและเขาล่ะ ขอบทสรุปสามใบ แล้วมันจะเป็นไงต่อไป มันจะจบลงอย่างไร นาราว่าคุณและเขานะ สตอรี่ของคุณและเขา เดี๋ยวนะ ขอเปิดอีกใบ ยังไม่จบ อืม แต่ว่ามันจะอยู่ในสภาวะที่โหมดที่นิ่งเงียบไป ไม่แน่ใจว่าคุณหรือเขานะ มันจะมีสถานการณ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นิ่งไปเลย นิ่งเพราะว่าเขากำลังคิดหาวิธีหาหนทางอยู่ว่าจะทำยังไงให้ความรักความสัมพันธ์นี้หรือ อ่า สตอรี่เนี้ยมันจบไปแบบ จบไปแบบได้เริ่มต้นใหม่ จบไปแบบเติบโตเริ่มต้นใหม่แล้วมั่นคง บางคนอาจจะดีกว่าคนที่มีลักษณะเป็นต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่า หรือตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตก็ได้นะคะ อืม หรือเป็นคนที่ดูแลคนหมู่มากนะคะ เป็นหัวหน้าคนนายคนก็ได้นะคะ ซึ่งสตอรี่ระหว่างคุณและเขานารามองว่ามันน่าจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ มี Page of Wheel คือการได้เริ่มต้นจากหนึ่งเลยแหละ ต้องเรียกว่าเริ่มต้นจาก จากเหมือนเริ่มต้นใหม่อะถ้าเป็นในเรื่องของการสร้างครอบครัวก็เหมือนกับเริ่มเก็บหอมรอมริบใหม่นะคะ แล้วก็ถามว่ามันจะจบไปในลักษณะยังไง เป็นไพ่แปดเหรียญหมายความว่ามันจะเติบโตไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงคุณเห็นเหรียญไหมคะ แต่ว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่ใจว่าคุณหรือเขานะ จะเป็นคนที่ต้องหยุดนิ่งหยุดคิดหาวิธีการที่จะทำให้เกิด story นี้อยู่ก็คือการเริ่มต้นใหม่ การสร้างครอบครัวเป็นในลักษณะที่เติบโตและมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองนะ มันจะนิ่งไปอย่างเงี้ยสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะตกผลึกได้แล้วเขาจะออกมาบอกคุณว่าเขาจะทำยังไง เขาจะแก้ปัญหายังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขานะจ๊ะที่รักจ๋าเพราะนาราดูดูไพ่ฝั่งของคุณเนี่ยคุณน่าจะไปยุ่งในเรื่องของการดูแลใส่ใจคนในครอบครัวคนในบ้านนะคะ เป็นลูกหลานหรือบุตรบริวารก็ได้คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย นารามองว่าชีวิตคุณดีอยู่แล้วนะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้เพราะคุณมีครอบครัวให้ต้องดูแลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่สวยๆแบบสดๆเอ้ยไม่ใช่อยู่สวยๆไปเลยนะคะ เพราะคุณมี energy ของ Queen of Cup เนาะมีความเป็นแม่มีทั้งความ Queen of Wands คุณมีความทั้งเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำงานก็เก่ง คุณครบเครื่องอ่ะที่รักนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่ครบเครื่องอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องเสียดายและเสียใจที่ทำอย่างนี้กับคุณคือคนคนนั้นนะจ๊ะที่รักจ๋า อันนี้ก็เป็นเรื่องราว story ระหว่างคุณและเขานะ เดี๋ยวนาราขอสรุปให้หน่อยว่าเป็นชาวลัคนาอะไรราศีอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลต่อชาวกองนี้บ้าง ราศีมังกรค่ะ ธาตุดินค่ะ กันย์พฤษภมังกรธาตุดินมาเยอะมากนะ ซึ่งดินดินดินนะ เออดิน จูปิเตอร์ ราศีธนูจ้า ราศีมังกร กันย์พฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ราศีธนูนะจ๊ะ energy ธาตุดินเยอะมากๆนะคะ ที่รักจ๋า อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกองเกียวซ่านะคะ ให้ผ่าน story ที่มันเป็นแบบนี้ไปได้นะ เพราะฉะนั้นนาราเชื่อว่าคุณ strong มากๆเลยนะ ชาวกองนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือใครก็แล้วแต่ไม่ว่าเพศไหนๆเข้ามาดูนะ คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้วคุณก็ เรียกได้ว่าผ่านมาแบบแบบสวยหรูอ่ะ และเรื่องแบบนี้นาราว่าคุณจะผ่านไปได้อีกนะจ๊ะที่รักยังไงนาราก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจริงๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปโหลดให้ใหม่แบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยเนาะยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาฟังผลการทำนายของชาวข้าวข้าวหน้าไข่ข้นกันนะจ๊ะเดี๋ยวนาราขอจับ story ระหว่างคุณและเขาก่อนจับ energy เออนาราพูดผิดพูดถูก จับพลังงาน energy story ระหว่างคุณและเขาที่ผ่านมาก่อนนะจ๊ะ พลังงาน Energy Story ระหว่างคุณและเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ แต่น่าจะเป็นเพราะ บางเรื่อง เข้ามา ให้ต้องได้อยู่ห่างกัน ให้ต้องเดินทาง นาราว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์น่าจะได้รับมอบหมายหน้าที่ใน ในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเติบโตความมั่นคงในเรื่องของการงาน แล้วทีเนี้ยน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือย้ายที่อยู่ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ทีนี้มันก็เป็นสตอรี่ระหว่างคุณและเขาที่ทำให้มีความรู้สึกเครียดและกังวลใจว่าจะเอายังไงดีนะคะ คือ มันเป็นความรู้สึกที่เรียกได้ว่าคือ มันเป็นสัญลักษณ์ของดาวศุกร์อะสัญลักษณ์ของความรักที่มีให้กันเต็มปี่พอรักพอรักกันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันแบบอ้าวมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณและเขาอะเออทำให้แบบ ต้องมีบางสิ่งบางอย่างลึกๆข้างในความรู้สึกระหว่างคนสองคนว่าเอ๊ะมันจะไปต่อกันได้ไหมมันมัน มันจะ ความรักของเราจะเป็นไงต่อไปคือมีความกังวลอยู่ในนั้นอะเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือสักอย่างหนึ่งในหน้าที่การงานนะคะหรือการต้องย้ายไปอยู่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้คุณเหมือนที่เคยเป็นก็แล้วกันเนาะเนี่ยมันมีการได้รับงานมอบหมายการได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไปรับมอบหมายหน้าที่ในเรื่องของการงานนะคะทีนี้คุณก็มีความกังวลอยู่ในใจลึกๆนะคะบางคนอาจจะดีกับคนที่มีลักษณะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะเป็นคนที่มี energy ของคนธาตุลมนะเมถุนตุลกุมคือเป็นคนที่พูดตรงชัดเจนนะคะถามว่าความรู้สึกที่คุณและเขามีต่อกันเนี่ยมันมี The Empress คือสัญลักษณ์ของดาวศุกร์แน่นอนแหละมันเป็นความรักมันเป็นการเริ่มต้นที่คุณและเขาเนี่ยเจอกันได้ไม่นานแต่มีความรู้สึกว่า มันผูกพันกันน่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันพัฒนาไปแบบรวดเร็วมากๆเลยนะอืมอันนี้เป็นสตอรี่ระหว่างคุณและเขาทีนี้นาราขอจับ energy หน่อยว่าแล้ว ทำไมถึงมีความเครียดและความกังวล มันมี energy ของความกังวลอยู่ในนี้มากๆนะที่รัก ด้วยความที่บางทีเขาอาจจะไม่พูดด้วยหรือเปล่าว่าเขารู้สึกยังไงคุณก็เลยกังวลเนาะ ขอจับ energy ฝั่งคุณหน่อย อุ๊ปส์ อืม อืม เหมือนคุณได้รับข่าวแบบปุบปับฉับพลันเหมือนกันเนาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ไม่แน่ใจคุณได้รับข่าวอะไรนะมันเป็นข่าวที่แบบกระทบกระเทือนจิตใจคุณเหมือนกัน คือมันแบบเซอร์ไพรส์คุณเหมือนกัน อุ๊ยตายแล้วมันมันเกิดเร็วไปไหมอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีความรู้สึกแบบมันกำลังไปได้ดีเลยอะแล้วทีเนี้ยคุณอะค่อนข้างที่จะ ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไง จะเรียกว่ากำลังช็อกอยู่ก็ได้นะ คือมีความกังวลอยู่อะว่ามันจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะเติบโตแล้วมั่นคงไปได้ไหน ขาหนึ่งคุณก็แบบ อีกใจหนึ่งคุณก็แบบ เอ้ย หรือเราจะถอยออกมาดี หรือเราจะลองแบบคบกันแบบ แบบนี้ไปดี เราจะเอายังไง คือมันมี story แห่งการที่แบบรู้สึกสับสนอยู่นะ ว่าระหว่างจะจะปล่อยเขาไป หรือจะรั้งเขาไว้ หรืออะไรสักอย่าง หรือจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นาราว่าแบบนี้ คุณได้รับข่าวแบบปุบปับฉับพลันมาก ซึ่งความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยนะ มันเป็นความรู้สึกแบบ Queen of Pentacles เนาะ คือ รักอะ มันรักเข้าไปแล้วอะ มันรู้สึกดีเข้าไปแล้วอะ เห็นอนาคต เห็นความมั่นคงกับเขาไปแล้วอะนะ อืม ทีนี้เนี่ยคุณก็อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังช็อกอยู่ว่า มัน มันเกิดกระทันหันไปไหมอะ ฉันยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ทีนี้มาขอดู story ฝั่งเขาหน่อย เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะที่รักนะ อย่างที่นาราบอก อืม เอาใหม่ หยิบโดนสองใบ ต้องหยิบใหม่ อืม story ฝั่งเขาน่าจะต้องมีการเดินทางไกลหรือเนี่ย เห็นไหม น่าจะเป็นฝั่งเขาที่ต้องได้รับหน้าที่มอบหมายอะไร ถามว่าแล้วเขารู้สึกยังไง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกกังวลนะ เขาก็มีความรู้สึก เขาก็ไม่เห็นหนทางเหมือนกันว่าอนาคตระหว่างเราและเขาจะเป็นยังไง เขาก็มีความเครียดและความกังวลเหมือนกันเนาะ อืม แต่ถามว่าถ้าลึกๆแล้วเนี่ย เขาพร้อมที่จะ commitment กับคุณไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานเลยหรือยัง คนคนนี้ยังนะ ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถามว่าชอบไหมชอบนะ พอใจในระดับหนึ่งอะอืม ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทีนี้เขาน่าจะได้ข่าวจากทางไกลมาว่า เออ ต้องไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ แล้วเขาก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าจะเอาไงเหมือนกันนะ เขามีความสับสนและความไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเลือกที่จะไปในตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาเนาะ เพราะว่ามันเป็นอนาคตของเขานะคะ ทีนี้นาราขอถามหน่อยเขาคิดอะไรอยู่ เขาหวังว่าคุณและเขาเนี่ยจะเติบโตพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานเลยนะเนี่ย อืม เขาก็หวังลึกๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันจะไปกันรอด เขาก็อยากที่จะลองดูเหมือนกันกับสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ลึกๆนะ อืม ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร แต่เขาก็คิดเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ แต่เขาก็มองว่าเขาก็มีความไม่แน่ใจว่ามันจะไปรอดกันไหม แต่ลึกๆภายในจิตใจของเขาแล้ว เขาเห็นภาพครอบครัวกับคุณ ก็เห็นภาพอนาคตกับคุณ ก็เห็นภาพความรักความสดใสกันในอนาคต กับคุณและเขา ทีนี้มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตามันเปลี่ยนไปแล้ว แต่เขามองว่ามันก็เป็นโชคชะตาแหละ ที่ทำให้คุณและเขาต้องอยู่ห่างกันนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาต้อง ต้องมีหน้าที่ต้องไปรับผิดชอบส่วนตัวของใครของมัน แต่ลึกๆแล้วน่ะมันมีความรักอยู่ในนั้นนะ นารามองว่าคนคนนี้จะไม่ตัดใจจากคุณไปไหนหรอก ถึงแม้ว่าอยู่ห่างกันความรู้สึกของเขาก็ยังมั่นคงดี ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะจ๊ะ อืม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่พร้อมนาราว่าในลักษณะที่เขาไม่พร้อมที่จะแต่งงาน เพราะเนื่องจากว่าเขาอะเพิ่งได้รับมอบหมายหน้าที่การงาน เพิ่งเติบโตในหน้าที่การงาน เขามองว่าเขาอยากจะสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาก่อนมากกว่านี้นะคะ ทีนี้แล้วสตอรี่ระหว่างคุณและเขาจะจบลงอย่างไรล่ะ ขอบทสรุปหน่อย อืม มันต้องมันจะต้องมีการเสียใจไปก่อนแหละ แต่สุดท้ายแล้วคุณเห็นไหม นี่ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ นะ เสียใจอาจหมายความว่าเขาจะบอกว่าเออฉันเลือกงานนะ ฉันเลือกที่จะไป อืม แต่ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ย นะ มันอาจจะต้องอยู่ห่างกันไปอย่างนี้ ไปแบบนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งนารามองแล้วว่าเนี่ยมันตัดกันยากเหมือนกันเนาะ The Devil มันจะมีความเสียอกเสียใจที่ต้องอยู่ห่างกันไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วคุณและเขาตัดกันไม่ขาดนะเนี่ย นะคะ มีไพ่ The Star ความสุขความสมหวังมาแล้ว แล้วมีการได้มีโอกาสได้เริ่มต้นนะคะ ได้เริ่มต้นความรักใหม่ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มันมีโอกาสอยู่นะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันแปลได้สองความหมายคือ เขาอาจจะเปิดโอกาสให้คุณไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ ไปเริ่มต้นมีความรักความสุขความสมหวังที่เป็น The uh, Wish upon the Star ก็คือมีความรักดังที่คุณปรารถนา ซึ่งสำหรับเขาเขายังไงก็ได้นะ นารามองว่าแบบนี้ อืม จะคบต่อก็ได้ จะเลิกก็ได้ นาราว่าเขาคิดแบบนี้เลยลึกๆนะคะ ซึ่งเขามองว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องการเห็นคุณมีความสุข ต่อให้เขารักคุณแค่ไหนนะเนี่ย แต่เขามองว่าเขาจะไม่สามารถเห็นแก่ตัวที่จะอยู่ห่างไกลจากคุณแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งเขามองว่าเขาไม่สามารถที่จะมาดูแลและใส่ใจคุณได้มากกว่า ตอนที่เขาอยู่ใกล้คุณได้ เขามองว่าแบบนี้ เพราะฉะนั้นนาราว่าสตอรี่นี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขา มันขึ้นอยู่กับคุณเลย ว่าคุณจะเอายังไงต่อไปกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจ๊ะ อันนี้คือสตอรี่บทสรุประหว่างคุณและเขานะคะ ทีนี้นาราขอถามหน่อยว่าเป็น energy ชาวลัคนาอะไรราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อชาวกองข้าวหน้าไข่หวานบ้าง เป็นข้าวหน้าไข่ข้น พูดผิดอีกแล้ว ราศีพฤษภค่ะ ราศีธนูค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีพฤษภ ราศีธนู และราศีสิงห์นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมพลังงานชาวกองข้าวหน้าไข่ข้นนะคะ ยังไงนาราก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆเพศทุกๆวัยทุกๆสถานะทุกๆความสัมพันธ์เลยนะคะ ขอให้ผ่านจุดๆนี้ไปได้ นาราเชื่อว่าคู่แท้เราไม่ได้เกิดมามีแค่คนเดียวนะ ยังไงเราก็มีคู่ของเราไม่ช้าก็เร็วยังไงเราก็เจอ soulmate ของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เนาะที่รักเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปโหลดให้ใหม่อยู่แบบนี้เป็นประจำทุกอาทิตย์นะจ๊ะยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาฟังผลการทำนายของชาวขนมจีบกองขนมจีบกันจ้า ขนมจีบเฉยๆเลยล่ะ อืม นารานี่ นะ มานาราขอจับเอจี้สตอรี่นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขาก่อนนะจ๊ะมันเป็นยังไง ทำไมถึงอยู่ในโหมดเช่นนี้นะคะ อืม โอ้ ชาวกองนี้ทะเลาะกันหนักเลย พลังงานใต้สำรับ เป็น Ten of Pentacles คือชาวกองนี้จริงๆแล้วอยู่กันเป็นฉันสามีภรรยาเป็นครอบครัวหรือเป็นคู่รักกันมาก่อนหรือเปล่า หรืออยู่ด้วยกันมาอาจจะยังไม่แต่งงานก็ได้นะคะ แล้วทีนี้มันมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันเปลี่ยนไปเลยอะนะ น่าจะเป็นในเรื่องของคนสองคนหนทางสองหนทางคือมันมีสองสามคนนะในนี้หรือเป็นลักษณะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์ไปก่อร่างสร้างหนี้ขึ้นมาแล้วทำให้มีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะ อืม ทีเนี้ยแน่นอนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เลือกที่จะเดินออกไปหรือเลือกที่หรือเลือกที่จะเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้เดินออกไปแล้วนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความแบบ ทะเลาะกันไม่เชิงหนักมากนะ เป็นการที่ทะเลาะกันด้วยอารมณ์และคำพูดนะ อืมซะมากกว่านะ ทะเลาะกันบ่อยอะ่ะ เป็นการที่ทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อยมากๆนะ อืม นะจ๊ะ แต่ยังไงคุณก็ ซึ่งมัน ซึ่งนาราเดี๋ยวนะ ขอจับพลังงานนิดนึง ก็คืออยู่กันเป็นฉันสามีไปไปแล้ว แล้วมันเปลี่ยนไปเลยอะ่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ มันเปลี่ยนไปแบบ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ่ะ ไม่รู้นาราจะอธิบายยังไงดีนะ อืม นะคะ บางคนอาจจะดีคนที่มีลักษณะอยู่คนละที่ก็ได้ อยู่คนละจังหวัดก็ได้ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือว่าเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะจ๊ะ เป็นในลักษณะแบบนี้ นาราว่าสตอรี่นี้น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงินด้วยนะ เข้ามาเกี่ยวข้องให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันมีปัญหานะคะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์ไปทำอะไรที่มันผิดศีลผิดคำลองคอมทำแล้วคุณก็จับได้ก็ได้นะ เออ มันเลยทำให้มีปัญหากันนะคะ แล้วอีกฝ่ายก็เลยเลือกที่จะเดินออกไปนะคะ อืม จากสถานการณ์เหล่านี้ ทีนี้นาราขอจับ energy ของฝั่งคุณหน่อย เป็นยังไงบ้าง energy ฝั่งคุณเป็นอย่างไร นิ่ง คุณกำลังคิดอยู่ โอ้ คุณเจ็บมากเลยที่รัก คุณโดนทำร้ายจิตใจขั้นหนักมาก ชาวกองนี้นาราวาคุณไปรับรู้ความจริงอะไรมา ที่มันทำร้ายจิตใจคุณมากๆ อืม นะ นะคะ คุณแบบ เรียกว่าช็อกไหม ช็อก แต่ไม่โวยวายนะ แล้วอยู่แบบนิ่งๆ เพราะว่าลึกๆแล้วคุณเจ็บมาก คุณเห็นอะไรไหมไพ่สามดาบ คุณโดนทำ คุณโดนทำร้ายจิตใจค่อนข้างรุนแรงนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกเสียดายเวลา เสียดาย เสียดายสิ่งที่ผ่านมานะคะ อืม เพราะว่าลึกๆแล้วคุณต้องการ คุณคิดว่าคนคนนี้นะ สามารถทำให้ชีวิตคุณเติบโตและมั่นคงไปได้ แต่ปรากฏว่าคุณคิดผิด แล้วตอนนี้นาราว่าสตอรี่ของคุณฝั่งคุณนะ นาราว่าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงต่อไปดี เพราะคุณเจ็บมาก ใจนึงก็รัก แต่ใจนึงก็เจ็บนะคะ คุณกำลังคิดและกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างหนึ่งนะ ลึกๆแล้วนะ นาราว่าคุณมีคำตอบอยู่ในใจ แต่บางทีคุณยังไม่ให้คำตอบนั้นออกมา เพราะว่าคุณอยากจะตกผลึกนะคะ ในความรู้สึกของคุณให้มากกว่านี้ว่าแท้จริงๆแล้วความรู้สึกกับสถานการณ์ณปัจจุบันของคุณตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่นะคะ คุณก็เลยยังไม่ตัดสินใจอะไร อ่ะ ฝั่งเขา ฝั่งเขาน่าจะเป็นคนที่เรียกได้ว่า อืม เป็นคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองตลอดเวลา มี มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ ฝั่งเขานะ เป็นลักษณะแบบนี้ทุกเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะ อืม มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ คุณน่าจะเดี่ยวคนที่มีลักษณะเป็นคนธาตุลมนะ เมถุนตุลกลุ่ม เป็นคนที่พูดตรง พูดแรง พูดไม่ถนอมน้ำใจนะ อืม แล้วก็ตอนนี้ตัวเขาเนี่ย พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาแทนที่จะช่วยกันแก้ปัญหา แทนที่จะแก้ปัญหากลับไม่ใช่จ้า ทิ้งปัญหาไว้คุณเดินหนีออกไปแบบดื้อๆเลยอะนะ สตอรี่ฝั่งเขาอาจจะเป็นอย่างนี้นะ นาราบอกแล้วนะว่าสตอรี่อาจจะกลับฝั่งกันได้เนาะ อ่ะ ทีนี้ ขอดูหน่อยแล้วเขาคิดอะไรอยู่ อืม เขากำลังต่อสู้ดิ้นรนอยู่นะ แก้ปัญหากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ นารามองว่าเขาน่าจะคิดวางแผนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะ มันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอยู่แล้ว การไปเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้เขายังไม่ตัดสินใจ เขาอยู่ในสภาวะที่พยายามต่อสู้ดิ้นรนกับปัญหาที่ประเดประดังเข้ามาอยู่ แล้วทีเนี้ยเขาก็ยังตัดสินใจและทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งอยู่เฉยๆ ไม่รู้จะทำยังไงนะ เพราะว่ามันมีทางเลือกสองทางเลือกหนทางสองหนทางคนสองคนเข้ามาให้เขาเลือก แต่ตอนนี้เขายังไม่เลือก แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง มันมีไพ่แห่งการปรับเปลี่ยน นะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ อยู่แล้วนะ เนี่ยมันมีไพ่แห่งการคิดที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่ทำอะไรไม่ได้ อยู่ในสภาวะที่ต่อสู้ดิ้นรนกับปัญหาที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน แล้วก็ตัดสินใจทำอะไรไม่ได้เลยนะจ๊ะ ทีนี้ ขอดูหน่อย ขอบทสรุปหน่อย ชาวกองนี้ แล้ว บทสรุปเรื่องราวระหว่างคุณและเขามันจะเป็นยังไงล่ะ มันจะจบลงอย่างไร ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ คุณน่าจะดีกว่าคนที่มีลักษณะเป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะ เป็นคนที่รับผิดชอบคนเยอะเป็นเจ้าคนนายคนก็ได้ หรือเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ นาราว่าเร็วๆนี้ story ระหว่างคุณและเขาน่าจะมีการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ อืม ที่เลือกที่จะเดินออกมาเอง หรือจะเป็นคุณก็ได้นะ เพราะคุณมีคุณน่าจะตกผลึกแล้วว่ามันไม่โอเค คุณน่าจะ ขอโอกาสไปเริ่มต้นใหม่ ไปเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่านาราเห็นไพ่แห่งการที่กงล้อแห่งโชคชะตามันเปลี่ยนไปแล้ว ชีวิตคุณนับจากนี้นะ มัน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 จบ season ของการที่จะมาทุกข์มาโศก จบ season ของการที่จะเสียใจนะคะ จบ season ของการที่อยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดไม่เจน จบ season ของการที่นะคะ ที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มีแต่ความเจ็บปวดนะ นาราว่ากงล้อโชคชะตาของชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ซึ่งเป็นคนที่ดีด้วยนะ อืม เป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนผู้ชายอบอุ่นใจดี sensitive ด้วยนะ คนที่คุณดิวอยู่นะจ๊ะที่รัก ทีนี้เนี่ย นาราว่า story ระหว่างคุณและเขาน่าจะมีการได้พูดคุยกันและตัดสินใจเด็ดขาดแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย บอกเลยว่าโอเคฉันไปเองนะคะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือ story ระหว่างคุณและเขาเรื่องราวมันจะจบประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้นาราขอดูหน่อยว่าเป็น energy ของชาวลัคนาอะไรราศีอะไรธาตุอะไร ที่มีอิทธิพลต่อชาวกองนี้บ้าง ชาวลัคนาอะไรราศีอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลต่อชาวกองนี้บ้าง ธาตุน้ำค่ะ มีกรกฎพิจิก ราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็ราศีเมถุนแล้วก็ราศีกันจ้าธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ราศีสิงห์แล้วก็เมถุนกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นพลังงาน energy นะคะ เรื่องราว story ระหว่างคุณและเขาจะจบลงอย่างไรนะคะสำหรับชาวกอง ขนมจีบนะจ๊ะ ยังไงนาราเชื่อว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันมันเป็นไพ่ อันนี้เป็นไพ่แห่งกงล้อโชคชะตา เป็นไพ่แห่งโชคลาภแสดงว่าชีวิตคุณนับจากนี้มันจะเจอแต่ความโชคดี การได้เริ่มต้นใหม่ การได้รับโอกาสที่ดี ซึ่งเป็นคนที่มีลักษณะเป็นพ่อบ้านที่ดี เป็นคนอ่อนโยนอ่อนไหว sensitive เข้าอกเข้าใจคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาราว่ามันอยู่ที่คุณเนาะ คุณจะจบ story นี้ยังไง ซึ่งนาราว่าตอนนี้คุณคิดอยู่แหละ คุณมีคำตอบอยู่ในใจ แต่คุณแค่ไม่ตัดสินใจเท่านั้นเองนะ จากพลังงานไพ่ที่นาราจับได้นะจ๊ะที่รักยังไงก็ขอให้ตกผลึกเร็วๆ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ เดินทางไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรนะคะ นาราเป็นกำลังใจให้เสมอนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปโหลดให้ใหม่แบบนี้อยู่เรื่อยๆเนาะ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ